ะครปุยๆนุ่นๆอะไรอย่างงี้ป่ะเดินตัวฟิวเหมือนลอยได้ป่ะครับขอนุ่มแพบหนึ่ง ก็เปดูกิจกรรมที่สนุกมากเลยเพราะว่าเป้ยได้เปลี่ยนชุดหลายชุดเป็นชุดนี้ใช่ไ้ยครับชุดนี้เลยเหมือนเราไปอยู่ในก้อนเมฆจริงๆนุ่มๆผิวๆแปลกดีดูดูผิวดีละถ้าใส่ได้จริงมันคงรู้สึกแบบละมุนละมุนเนาะเออมันก็สนุกดี